ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้ดวงดี Channel ขอเสนอเรื่อง สิ่งที่ไม่ควรทำกับบุพการี พ่อแม่ ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ ความกตัญญูเป็นพื้นฐาน เป็นรากแห่งคุณธรรมข้อหนึ่ง ที่ควรฝังอยู่ในจิตใจของมนุษย์ ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา การจะฝังลงไปในจิตของเด็กนั้น ต้องประกอบด้วยการสอนชี้แนะ การฝึกการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เด็กที่เติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่ปฏิบัติต่อบิดามารดาหรือปู่ย่าตายายของเด็กด้วยความกตัญญูกตเวที ฝึกเด็กๆให้ปฏิบัติตามโดยให้เด็กๆให้รู้คุณค่า รู้ความหมาย จะช่วยให้เด็กซึมซับฝังความกตัญญูเข้าไปในจิตใจ ก่อร่างสร้างเป็นโครงสร้างทางความคิดที่ถูกต้อง ความกตัญญูต่อบิดามารดาจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการสำนึกบุญคุณ ไม่ใช่แค่การส่งเงินเลี้ยงดู แต่รวมถึงการปฏิบัติเรื่องที่ไม่ควรปฏิบัติต่อบุพการี คือ อย่าทำให้บุพการีเสียน้ำตา เศร้าทุกข์ใจ ผู้เป็นลูกพึงสำรวมวาจาอารมณ์ การแสดงออกต่อบุพการี หลายคนที่เก็บอารมณ์ อดทน อดกลั้น ต่อคนอื่นๆ นอกเหนือจากคนในครอบครัวได้ แต่ไม่สามารถอดทนหรือเก็บอารมณ์ต่อผู้เป็นบุพการีได้ บางรายนำอารมณ์ที่ตัวเองเก็บกดไว้ทั้งวัน มาระบายโวกเวกโวยวายต่อผู้เป็นพ่อแม่ อย่างกับผีเข้า ผีเป็นจำเลยไปอีก มีคำของปู่ย่าตายายสอนสืบทอดกันมาว่า ผู้ใดทำให้พ่อแม่น้ำตาตก ผู้นั้นจะทำกิจใดๆ ก็ไม่เจริญ การเงินจะฝืดเคือง งานที่เหมือนจะสำเร็จก็มีอุปสรรค รับราชการหรือทำงานที่ใดก็ไม่เจริญ มีปัญหาขัดขวางอยู่เสมอ ลูกที่ประพฤติตัวชั่ว ประกอบอาชีพที่ชั่ว หลงมัวเมาในอบายมุขต่างๆ ย่อมสร้างความเป็นทุกข์ให้แก่ผู้เป็นพ่อแม่ จะมีพ่อแม่คนไหนที่รู้สึกมีความสุขเมื่อรู้ว่าลูกเป็นเช่นนั้น ถึงแม้รักลูก แต่ก็เจ็บปวด ส่วนคนที่ทำให้พ่อแม่เสียน้ำตา หรือเป็นทุกข์โดยไม่ตั้งใจ อย่าทำให้บาดเจ็บต่อร่างกายหรือเข่นฆ่าเอาชีวิต ผู้เป็นลูกห้ามทำให้บุพการีบาดเจ็บ ในทางพระพุทธศาสนา ถือว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก การทำให้บาดเจ็บ การฆ่าพ่อแม่เป็นกรรมหนัก อนันตริยกรรม นอกจากจะไม่สำนึกถึงบุญคุณของผู้ให้กำเนิด ผู้ที่อดทนเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่แล้ว ยังถือเป็นการฆ่าพระอรหันต์ด้วย ในทางพุทธศาสนา ผู้ประกอบกรรมนี้ เมื่อตายไปจะกลายเป็นสัตว์นรก ต้องตกนรกในขุมที่ลึกที่สุด เรียกว่าอเวจีหรืออเวจีมหานรก ซึ่งเป็นขุมนรกที่กว้างใหญ่หากทำร้ายบุพการีด้วยมือก็จะถูกตัดมือ ใช้ส่วนใดทำร้ายก็จะโดนตัดส่วนนั้น ต้องถูกเผาร้อนด้วยเปลวไฟ ทรมานแสนสาหัสวนเวียนไปตลอดจนกว่าจะสิ้นสุดกรรม ห้ามไม่ดูแลเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อลูกคลอดออกมาใหม่ๆยังเดินไม่ได้ หากินเองยังไม่ได้ ดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยยังไม่ได้ ร้อนก็ร้อง หนาวก็ร้อง หิวก็ร้อง เจ็บก็ร้อง ปวดท้องก็ร้อง พ่อแม่ต้องคอยดูแล ประคับประคองไม่ให้ล้ม ไม่ให้หิว คอยปัดไล่ยุงแมลงต่างๆ ไม่ให้ระคายผิวลูก คอยดูแลลูกยามเจ็บป่วย จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน เมื่อบุพการีชราลง ความเจ็บไข้ได้ป่วย มาเยือนเป็นเรื่องปกติ จะลุกยืนเดินไปไหนมาไหนไม่ไหวไม่คล่องตัวเหมือนแต่ก่อน ก็ดูแลบุพการีเป็นสิ่งที่ลูกหลานพึงต้องทำ ไม่ต้องมีใครมาบอกว่าหน้าที่ เพราะเป็นความตระหนักรู้คุณ เป็นความกตัญญู เป็นสำนึกที่ดี ห้ามล้างผลาญทรัพย์ การหาทรัพย์เพื่อเลี้ยงดูลูก ให้มีสุขภาวะตามอัตภาพ มีการศึกษา เพื่อหาเลี้ยงตัวได้ในอนาคต เป็นเรื่องที่พ่อแม่ทำโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆจากลูก ด้วยสังคมที่เปลี่ยนไป ความเป็นวัตถุนิยม ส่งผลให้เกิดปัญหาในหลายๆครอบครัว เช่น ลูกอยากได้สิ่งของแบรนด์เนม เพื่อให้ทัดเทียมเพื่อนร่วมชั้นเรียน ลูกอยากออกรถป้ายแดงขับไปอวดเพื่อนที่มหาวิทยาลัย อยากมีคอนโด เพราะต้องการสร้างภาพ แต่ยังไม่มีรายได้ หรือรายได้ตัวเองยังซื้อไม่ได้ อยากได้นู่นได้นี่ และมีโครงสร้างทางความคิดผิดๆว่าเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องตอบสนองความต้องการของลูก ไม่สนใจความพร้อมทางฐานะการเงินของพ่อแม่ บางกรณีเกิดจากพ่อแม่ไม่ให้ลูกรับรู้ฐานะในปัจจุบันของพ่อแม่ที่เปลี่ยนไปในทางลง ไม่อยากให้ลูกเป็นทุกข์ ไม่อยากให้ลูกรู้สึกน้อยหน้า กลัวลูกรับไม่ได้ ลูกก็เลยไม่รู้ ยังปฏิบัติตัวเหมือนที่ยุคพ่อแม่เฟื่องฟู ทั้งทั้งที่ลูกบางคนปรับเปลี่ยนความคิดได้ ถึงแม้อาจต้องใช้เวลา แต่ก็มีบางคนเติบโตจนมีครอบครัวมีลูกไปแล้ว ก็ยังกลับมาเบียดเบียนพ่อแม่ ตนที่แก่ชราบางคนโกงแม้กระทั่งทรัพย์สินพ่อแม่ ยักยอกถ่ายเทเอาไปขายกิน บางคนติดการพนัน ล้างผลาญจนพ่อแม่สิ้นเนื้อประดาตัว ต้องใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างลำบาก ใครที่ประพฤติแบบนี้จะมีชีวิตที่ลำบากยากแค้นขัดสน ยิ่งกว่าที่ทำกับบุพการี ร้อยเท่าพันเท่า ห้ามทอดทิ้งบุพการี หากเวลาขุ่นข้องใจ น้อยใจใดๆ กับพ่อแม่ กรุณาอย่าเอ่ยคำว่า เดี๋ยวถ้าพ่อแม่แก่ตัว จะพาไปอยู่บ้านพักคนชรา โดยเด็ดขาด เพราะพ่อแม่คนไหนได้ฟังเช่นนั้น แล้วย่อมเจ็บปวด พ่อแม่เหนื่อยมาทั้งชีวิต ดังนั้นบั้นปลายชีวิตก็ควรได้รับความสุข อยู่อย่างสุขสบายกับลูกหลาน ไม่ใช่ถูกทอดทิ้ง อยู่บ้านพักคนชรา จะมีอะไรสุขใจเท่าการที่บุพการีที่แก่ชราลง ได้เฝ้ามองเห็นลูกหลานเติบโตเป็นคนดี มีครอบครัวที่ดี มีฐานะมั่นคง และมีความสุข บางคนอาจจะเถียงว่าบ้านพักคนชรา มีคนวัยเดียวกัน เยอะจะได้มีเพื่อน โถโถเพื่อนเพื่อนแล้วแวกบ้านก็มี แม่ของผู้เขียนนี้เรียกได้ว่าเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านครบทุกหลัง มีเรื่องลูกหลานเพื่อนบ้านมาปรึกษาได้ทุกวัน ลดความเสี่ยงการเป็นอัลไซเมอร์ไปได้อีก ในหนึ่งวันยกมือสวัสดี ทำความเคารพนอบน้อมคนอื่นมากมาย กี่ครั้งที่เราแสดงความเคารพนอบน้อมพ่อแม่ตัวเอง กตัญญูต่อบุพการี ในวันที่ท่านยังอยู่ในวันที่ท่านรู้สึกถึงความสุข อิ่มเอมใจจากความกตัญญูของลูกได้ ย่อมดีกว่าในวันที่ท่านไม่รับรู้อะไรบนโลกนี้อีกต่อไป จากวันหนึ่ง ตัวเราก็ต้องแก่ชราเช่นกัน ค่ะอย่างไรก็ดีอย่าลืมดูแลพระในบ้าน เราเชื่อเสมอว่าการดูแลพระในบ้านหรือบุพการีจะทำให้เรามีกินมีใช้ตลอดเงินเข้ามือไม่ขาด ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านแหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมา เกิดผลประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ